ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม อันก็ผมกับพามาเล่นเกมอันงานเลี้ยงของราชินีผู้เลวนะครับเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับเป้ทำไม โอเคนะครับก็พกทุนมาที่100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอันก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายฟิปแพทนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมา เกมนี้นานๆจับทีนะครับต้อง เอาสักหน่อยละอ่ะเบส400ครับผม ซื้อโบนัสที่30,000ไปมา เฮ้มาตัด <laughs> งานเลี้ยงของเฮ อ่ะ combo แรกมาดีครับผม ว่าแต่ combo ครับผมเก็บตัวคุณไปเรื่อย เกมนี้ไม่ได้มาเล่นโดนเติบแล้วนะครับผมนะ ไหนก็มาล้องกันเบิ้งนะพี่น้องเอ้ย เกมไหนที่บ่ค่อยเล่นบ่ค่อยจับนี่มักแตกดีดีได้หลังๆนี่ เอา คือเป็นทรงนั้น เอ้ยเอ็ดเต็มจอก็เต็มก็สิครับผมโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วก็บังเข้าไปไหลบ่อุ้ยไหลอีกแล้วครับสวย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 บังเข้าไปเอาไหวเกิด2แถวไหลมาต่อเนื่องเน้นเน้นดอกนี่ก็บังเข้าไป 5,600 เรียบร้อยที่เหลือมีอย่าง ซูเปอร์นะครับหอมหอมหอม <laughs> เบิร์ดมือหอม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 นี่แหละ K1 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 สวยงามครับผมมา มับเข้าไป เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเปิดแรกเอาเรื่องอยู่นะ เอางานเอาการอยู่นะครับ เอา อย่าเฝ้าเบิร์ดเอา เฮ้ยอย่าเฝ้าเบิร์ดเอา เฮ้ เฮ้ <laughs> ดังเว้ หนึ่งสปินสุดท้ายนะครับยังไงก็ได้กำไรแล้วนะครับไม้นี้ได้อยู่นะ จบไปที่40,000นะครับ ตัวหนังสือกับมันจักเอียงมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ ไปต่อไม่สอง เอาหา scatter ครับผม ว่าแต่ combo อ่ะพี่น้องมันจะได้สะสมตัวคูณอุ้ยคือว่าเป็น J2 ว่ะ J1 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 เต็มจอโอ้โห ขาดน้อยหนึ่งขาดตัวหนึ่งอะว่าเอาซื้อซะ มับ ไหลมาเทมา เนี่ยโอ้โหช็อตวายจะเกิดก็ไม่ให้มันเกิด โอ้ยเปิดที่สองเหมือนจะโดนนะครับ เปิดแรกมายังคือเนาะ เอา เปิดแรกมายังคือ <laughs> อุ้ยบังนี่พี่น้องเอ้ย 1,000 คูณ 6บังเข้าไปโอ้ 6,000 โอ้ยขาดทุนย่อยยับเลยครับผมไม่นี่ โดนครับผม หาวไหลอ่ะโดนซะโดนสกัดดาวลุ่ง ก็ผมเล่นมาสล็อตนี่ก็ได้เนี่ยเสียเนี่ยแหละครับผมนะก็บ่ได้ 100% หรอกครับผมก็ได้เนี่ยเสียเนี่ยคือกันละ เบื้องเปียงบางเที่ยข่อยเจ๊งข่อยก็เจ๊งเจ๊งนะครับเจ๊งตะพื้ตะพื้กันละเอา นี่กันโอ้ยหัวตาได้แตก200พี่น้องก็ซื้อโบนัส 30,000 บุญ เอ้ยวายเกิดครับผมบังเข้าไป วายเกิดวายเกิดวายเกิดสวยงามบังเข้าไปมาคิวหนึ่งคิวหนึ่ง โอ้โห ถ้าคิวหนึ่งเต็มจอเลยนั่นน่ะเอาเจมาอีกครับผมบังเข้าไป ไหลมา ไหลอีกครับผมสวยเป็นคิวเป็นคิว โอ้โห เมกะหน่อยๆพี่น้องเมกะหน่อยๆ คิวสวย มับ เอสวย คิวสวยเอาไหวเกิดนี่แม่วะ ไหวเกิดโอ้โห ก็ถือว่าเกมจ่ายเรื่อยๆอยู่นะครับก็ถือว่าได้เรื่อยๆอยู่ครับผมอ่ะไม้นี้ก็ขาดทุนอีกครับผม แต่ว่าเจ็บไม่เยอะนะครับถ้าเจ็บอย่างนี้ผมรับได้ครับผม ที่ว่าบอแมนเนี่ยซื้อโบนัส 30,000 ได้คืน 0.00 ก็ยังไอ้คลิปแมวเนี่ยเว้ย อันนั้นเป็นตะสังหมด <laughs> ซื้อโบนัส 30,000 บ่ได้ บ่มีทอนจักบาทเนาะ น้ำตาเทียบไหลแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาเจสวยบังเข้าไปย้อยย้อยย้อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาไหลครับผมตามด้วยเคอยู่ตามด้วยเค เนี่ยถ้ามันสะสมตัวคูณมอมอแม่แม่ไปงี้นะครับถ้าเจอช็อตใหญ่ๆนี่ลั่นบ้านเลยแหละพี่น้องเอ้ย มีได้แตกลั่นบ้านนะผมบอกเลย แตกบึ้ม ฟังเสียงเลย <laughs> เอฟบังก็ไอ้ 46,000 สวยเรียบร้อยตูมเดียวเน้นๆซูเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งที กำไรแล้วครับพี่น้องไม่นี่ เฮ้ยเจ๊ก็สวยว่ะช็อตเนี่ย บักเข้าไป อ้าว จ่ายเรื่อยๆอยู่นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับ งานเลี้ยงแห่งราชินี ไป โอ้ย5 scatter เฮ้ยเจ๊สวยครับพี่น้อง ไหลเกิดไหลต่อเนื่องอยู่นะครับได้ไหลอยู่นะครับจังหวะนี้เอาไหลน้อยๆน้อยๆมีฮอดบ้างไหลน้อยๆเพราะมันเล่นเดี๋ยวนี้ <laughs> มันโมเมนธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ้ยเอสวยอีกแล้วบังก็ไปไหวเกิดไหวเกิด โอ้ยมันบ่ตรงกันพี่น้อง รางวัลก้อนโตนะครับที่ถือว่าแตกดีอยู่นะครับเกมนี้ถือว่าได้อยู่นะครับจ่ายเรื่อยๆอยู่ ถ้าเจ็บแบบนี้ผมก็ยังพอรับได้นะครับผมนะ เรียบร้อยเม็ดย่องแน่บ่ได้เงือดไหลเงือดไหล ไป ก็ยังพอมีกำไรครับผม สวยดอกนี้อุ้ยเหลืองหอยๆบักก็ไปไหลมาทีมา อุ้ย ถ้าไหลอีกนี่สวยเลยนะครับช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยไหวแตก3แถวไอ้เนี้ย ไหวแตก3โอ้ยขาดช่องเดียวเกือบแล้ว ขออะไรจากแสนสองแสนเนี่ยนะมาบ้า เอื้อนเอาเนาะ เอื้อนเอาเนี่ย โอ้เจ็บหนักเลยครับผมไม้นี้ ก็ดูกันเอานะครับผมนะเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมแต่ละเกมนะครับผมเล่นผมก็เล่นนานอยู่นะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นไม้สองไม้แล้วเลิกนะครับ ผมเล่นผมก็เล่นนานอยู่นะครับซื้อหลายไม้อยู่ แตกบ่แตกจังไหนก็เบิ่งกันเอา เป็นตาตามเป็นตาสวนบ่ <coughs> เฮ้ยเคหนึ่งโอ้โหลูกพี่เคหนึ่ง ถ้าเข้าเคหนึ่งสวยต่อมีต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง bet ดูไหม <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมา bet พี่น้องเลย เดี๋ยวค่อยมา bet เดี๋ยวค่อยมา bet พี่น้องเพราะอันนี้มันก็เล่นซื้อโบนัสมาโดนแล้วก็เอาเป็นคลิปซื้อโบนัสไปเลยละกันเนาะ ซื้อโบนัสอย่างเดียวครับผมได้เสียก็ลงให้เบิ่งคือเก่าอะล่ะ เอามันก็เริ่มเกลือลงเกลือลงนั่นแหละครับผมบาทที่นี่ ปันหายปันหายไว้นี่ โอ้ตายครับพี่น้องเอ้ยแบบนี้ เอาละเริ่มมาละหลักพันนะ สักพักแตกหลักร้อยข่อยเด้อบาทที่นี่ ซื้อโบนัส 30,000 ได้คืน200จังสีกันหนามืดแล้วพี่น้อง เฮ้ยคิวหนึ่งคิวหนึ่ง คิว สวยสวยสวยขอคิวหนึ่ง คิวหนึ่งคิวหนึ่งโอ้โห อือหือ มาเสละหึมเลยนะครับพี่น้อง <laughs> แบบนี้มาเสละหึม โอ้ช็อตเลยแบบนี้ช็อตเลย นี่ไม่เรียกว่าช็อตแล้วนะครับผมนั่งเรียกไม่เลยครับผมแบบนี้ เฮ้ยได้อยู่ได้เกือบสองครับพี่น้องเอาละบังก็ไปไหลมาเทียมา ไหลอยู่ไหลอยู่บังก็ไปไหลมาอีกคิวสวยบังก็ไปไหลอีก ได้อยู่ รางวัลก้อนโตนะครับไปอีกหนึ่งที โอ้ยเจ็บตัวอีกแล้วนะครับ ทำไมนี้ไม่แตกผมก็จะลอง bet เอาดูนะครับแล้วลองใส่ bet พันดูเลยแล้วกันนะครับ จังไหนก็จังไหนแล้วเว้ย ซื้อมาหลายใหม่เติบแล้วได้เนี่ยมันบ่ยอมแตกให้เนี่ย โอ้โหช็อตงามๆเนาะ เกมมันต้อง combo ไหลต่อเนื่องแล้วครับแล้วก็ตัวคูณเยอะๆนะครับอุ้ยเอเต็มจออีกแล้วก็บังเข้าไป ช็อตเอเต็มจอนี่มาบ่อยนะครับ รางวัลก้อนโตนะครับสวย ไว้เกิดไว้เกิดไว้เกิด เฮ้ยไว้เกิดสองสวย เฮ้ยไหลตัวเพียงอยู่นั่นน่ะ เจมา สวยเจมาเจมา เอสวยเจมาเจมาเจมาสวยอุ้ยดอกนี้พี่น้องบังก็ไป28,000ไหลแล้ว มีไหลบ่ เรียบร้อยครับผมขวัญเอ้ยขวัญมาวาสนามาหน่อย เอาบางทีก็จุ๊บเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งทีสวย หืม หืม โอเคไม่นี่แตกพี่น้อง จบไป53,000นะครับไปต่อ ไหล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 ทีเถอะโอ้โห เอาขอ free game ใน free game หน่อยเถอะมา ซื้อมาหลายไม่แล้วบ่ได้ free game จักเทื่อนี่ ไม่มานะครับโอ้ยหนอ เนี่ย ผมไม้เมื่อกี้แตกหนักนะครับไม้นี้ก็เกลือหนักเลยนะครับโอ้ สรุปคือเหรียญบ่ไปใส่มาใส่อุ้ย6 scatter เลยติ เอา6บ่6 6หรือ7วะ <laughs> นับบ่ทันพี่น้องเอ้ย สมองเบอร์สมองเบอร์ ขอเถอะขอไม่ละแสนจักไม่เถอะไปเนาะ แกซื้อมาเนี่ยบ่เห็นแตกฮอดแสนจักไม่อยู่ ขอหนักๆสักไม่เถอะไปขอเน้นๆสักไม่เถอะไป รางวัลก้อนโตนะครับ ก้อนน้อยๆรางวัลก้อนน้อย <laughs> เอาไหลมาทีมาไหลมาทีมามับ ไหลปะเนี่ยโอ้ยเห็นแดงๆว่ามันสิไหลไว้แล้วที่วะ โอ้ยบ่แตกเว้ย มาเดี๋ยวลองเบ็ดดูแล้วกันนะครับผมนะ หลายไม่เติบแล้วด้วยนี่ ไปเบ็ดพันนี่แหละครับผม เดี๋ยวลองเบ็ดดู สักเผื่อมีอภินิหารหลวงปู่โดเรมอนนะครับ ตัวเบ็ดเอาเองก็ช้าอยู่นะครับผมนะเกมนี้ ตัวคูณก็บ่มีพร้อมทั้งนอกเนี่ย แต่ก็บ่เนี่ยนะครับผมนะสเพียมันแตกบึ้บบังไงข้างนอกเนาะ ไปที่หูเนาะ เพียฟุกเนาะบังฟุก หืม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  หืมหืมเดี๋ยว โหวายยาวเลยนั่นน่ะถ้าแตกเนี่ยวายใหญ่ๆเลยนั่นน่ะพี่น้อง แต่ว่าเบ็ดเราเองก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับอ่ะยี่โดนซ้ำใดของก็ที่เรียนไปเรื่อยๆแล้ววะมา คลิปเครื่องชั่วโมงของยังเห็นมาแล้วเนาะย่านยังเดี๋ยวนี้ โอ้คือเลี้ยงกันงามเถอะวะ <laughs> เลี้ยงกันงามอีหลีวะ เขาให้ในเถอะโบนัสเบ็ด 1,000 นี่ คือจิตความบันเทิงคือจะบังเกิดแล้วครับพี่น้องอีหลี แต่ว่าตอนนี้ไปเรื่อยๆเลย เปลี่ยนเป็นเค โอ้ เคมา สวย เอาละเลี้ยงกันงามๆแบบนี้เอหนึ่งโอ้โห อะไรวิลเลฮงวิลเลฮงวิลเลฮาร์ดแมนอย่างกระดอกกระเดียถ้าเดี๋ยวนี้มันมีหลายใจปะนั่นติเดี๋ยวนี้ <laughs> แจกแต่วิลเลฮาร์ดอย่างเดียวเลยเว้ยอันลาสนวกลาสนี้นี่ วายเกิดสองไหลมาเทียมมา ตุ๊บ เอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ย วาสนาหมาหน่อยบ่ฮอดอีกแล้วนะครับผมนะได้แค่ scatter 3ตัวครับผม เฮ้ยไว้เกิดว่ะ A1 โอ้ย A1 เอ้า A1 สวยงามอุ้ยสวัสดีสวย แตกเลยครับ รางวัลก้อนโตนะครับสวย ทั่วงอกกระจกกระจายอ่ะ <laughs> บอกเลย จังหวะนี่ หลังๆนี่รู้สึกว่าผมทำคลิปยาวๆนะครับผมนะมีแต่20มีแต่10 นาทีขึ้นทั้งนั้นนะครับผมนะ ทำคลิปยาวครับผมมันไม่แตกสักทีเนาะพี่น้องเนาะก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับผมเอาจนกว่าสิได้พุ่นแหล้วค่อยเรียนนะ กระเบื้องเบียงกว่าสิแตกแต่ละคลิปเนาะ บางทีคลิปยาวๆเล่นไปก็เสียก็มีได้เดี๋ยวนี้ แม่นว่าได้ 100% เด้เล่นมีก็ข่อยก็ได้เสียได้เสียกันล่ะครับผม ตอนนี้เขาก็เดินมา100 กว่ารอบเลยเนี่ยยังไม่เจอโบนัสเลยเนี่ย แต่ว่าถือว่าเกมมันจ่ายคืนเรื่อยๆอยู่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าเกมจ่ายครับผม ทุนเรา 30,000 หรือ 40,000 กว่านะครับผมนะเล่นได้เป็นร้อยรอบก็ถือว่าโอเคครับผม เกมจ่ายเรื่อยอยู่ มีแต่ฟุกเข่าโบนัสนี่ก็แตกเลยครับพี่น้องบู จะเบิดแล้วจะเบิดแล้วจะเบิดแล้วอภินิหารหลวงปู่โดเรมอนโอ้ยเนาะเอา 14,000 มาช่วยไว้ครับผมสวยไหวเกิด2อีกไหลมาเทียมา ทุบสวยงามอีก 5,000 ไหลมาอีก แตกครับผม รางวัลก้อนโตนะครับถือว่าจ่ายคืนเรื่อยๆ <laughs> วิดีฮาร์ดอย่างเดียวเลยวะ <laughs> ราชนี <laughs> บ่ได้นั่งสร้างประโยชน์อย่างเลยเสียง scatter พุ่นเปียงลงมาเมียห่วย เอาไหวเกิดไหลมาเทียมาไหลมาไหลมาสวย เฮ้ยกลับไปกลับมาอยู่พี่น้องเอ้ยมาเครื่องสมองกันที่สัว เอาไหวเกิด3แต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้100,000ผมคืนมากเลยครับผมตอนนี้อยากได้100,000คืนแล้วจะทำลายสถิติอีกไหมนะครับผมนะผมดูแล้วน่าจะ มีแววนะครับ มีแววที่จะทำลายสถิติคลิปยาวอีก ต่อไปแมนผมว่าคลิปแมนเป็นชั่วโมงอ่ะอีหลี <laughs> บ่เตียใครจะเพียวเว้ย โอ้โอ้โอ้ไหลยาวเลยครับผมทีนี้โอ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 ้เบาได้เบาเบาได้เบา เบาได้เบา เข้าเถอะโอ้ยอีก2ตัวก็บ่ให้เนาะวาสนามาหน่อยบ่ได้เข้าโบนัส ผมว่าลงรอบนี้น่าจะลงยาวเลยนะครับผมนะ เอหนึ่ง เรียบร้อยนะครับหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับโดนนี่ครับ โอเคนะครับก็เบิดจากตามระเบียบนะครับสำหรับราชนีนะครับผมนะ <laughs> เอาผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายฟิปแพทนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับก็ค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับอ่ะเบิดดากับพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมป๊าป้ายครับมุ้ย